โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสตาร์ทูบริการจำหน่ายอุปกรณ์งานกลึง milling เช่น ดอกสตาร์ฟดอกสว่าน milling อินเสิร์ตเก่า ใหม่ และยังจำหน่ายเครื่องมือวัด เช่นเวอร์เนียไดอะเกต และยังรับซื้อเศษคาร์ไบเก่า บริการส่งถึงที่ เพราะเรามีรถเซอร์วิสบริการถึงโรงงานท่าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดสตาร์ทูอยู่ถนนสายบายพาสก่อนถึงสะพานข้ามทางแยกพนัส 500 เมตร ตรงข้ามป้ายบ้านช้างกรุ๊ปอึ้งย่องลง สอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่คุณเดือนผลชนะโทรศัพท์ 0846392058 หน่วยรถบริการเคลื่อนที่โทร 0837673702 แฟกซ์ 038 213 393 อุปกรณ์งานกลึงต้องห้างหุ้นส่วนจำกัดสตาร์ทูเท่านั้น
ใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้